แต่เราจำเป็นต้องตัดรายชื่อนี้ออกไปในนาทีสุดท้าย
เพราะอะไรทำไม
ตัวละครจริงตัวละครนี้ควรจะได้มากเพราะออกมาแป๊บเดียวแต่คนก็แบบจำได้แล้วก็พูดถึงกันทั้งเมืองเลย นั่นก็คือตัวละครตูดของน้องพีนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนับเป็นตัวละครด้วยเหรออันนั้น
ก็มันขโมยซีนมากอะ
คือทุกคนพูดถึง
แต่จะเป็น
อันนี้ผมนอกเรื่องแล้วกันนอกวงแล้วกันเสื้อผ้าที่เลโอขายอยู่ทุกวันเนี้ยผมไม่รู้ใช้ผ้าอะไร ซักน้ำเดียวย้วยถึงเข่าเลยอะ
ก็ตอนแรกก็ซื้อให้ลูกไงต่อไปพ่อก็ใส่ได้ครับเจมส์ครับ นะครับแหมเจมส์หน้าตาหล่อๆอย่างคุณเนี่ยทำไมผมไม่เคยเห็นเล่นจบตอนทุกเรื่องเลยละครนะเจมส์ เห็นตายแต่ต้นเรื่องตลอดนะอ่ะตอนแรกนี่เป็น แซวๆกันนะครับผมจริงๆแล้วอยู่วงเดียวกันต้องรักกันนะครับมาถึง Favorite Group Artist นะครับในปีนี้มีหลายวงที่ดังมากนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าสาขานี้มีใครเข้าชิงบ้างเชิญชมครับ
Favorite Group Artist คนที่ได้รางวัลนี้ไป ได้แก่ วงไม้ครับผม
ยินดีด้วยครับ
Favorite Group Artist
ศิลปินสามัคคีชุมนุม
My Favorite Group Artist
ศิลปินสามัคคีชุมนุม
My Favorite Group Artist
ศิลปินสามัคคีชุมนุม
My
เอาละไง ก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนเลยนะครับทุกๆคนที่ส่งเสียงให้กับพวกเราเมื่อสักครู่นี้นะครับผมขอบคุณพวกคุณมากนะครับไม่มีพวกคุณไม่มีพวกเราตรงนี้แน่นอนนะครับขอบคุณนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมต้องขอบคุณนะครับในส่วนของเจ้าของสถาบันนี้นะครับ Bang Award นะครับส่งเสียงให้กับแบงหน่อยนะครับผม ขาดไม่ได้เลยครับผู้อุปการะคุณของเรานะครับก็คือค่าย Spicy Disc นั่นเองครับรวมไปถึงคุณ
ใจอยู่
พี่เต้งของเรานะครับคุณวิชัยจรัยธิวัฒน์นะครับที่อุ้มชูดูแลเรามาตลอดนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ทำเป็นข้อๆแบบนี้ไม่มีอะไรครับเพราะว่าไม่ได้คิดคำเชื่อมในแต่ละข้อมานะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่ารางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำงาน ในวงการนี้ต่อไปนะครับรางวัล แลกเป็นเงินไม่ได้หรอกครับแต่มันมีคุณค่าในจิตใจทำให้เรารู้ว่าเราทำไปเพื่อใครและทำงานดีๆไปเพื่อให้ใครฟังนะครับขอบคุณมากนะครับ สัญญาว่าเราจะทำงานดีๆแบบนี้ต่อไปช่วยกันดันวงการเพลงไทยต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับดูแลเพลงไทยกันมานานๆครับขอบคุณมากครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้เข้าชิง Bang Award สอง พันสิบสาม สาขา Favorite เพลงเต้นตาย สี่สาวโอลีฟ
สวัสดีค่ะ พวกเราโอลิฟค่ะ สำหรับ ห้า เพลงนะคะที่ได้เข้าชิงในสาขา Favorite เพลงเต้นตายเนี่ย พวกเราอยากจะบอกว่าพวกเขาเต้นกันตายจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พวกเราจะทบทวนรายชื่อ
I'm out of control. Here I go. Come on!
แล้วก็ขอลาเลยครับ
เดี๋ยว
โอ้
เพิ่งมาคุณจะลาแล้วนะครับคุณลา
มาฮะ
อ่ะเดี๋ยว อะไรนะฮะ
ตลกหมูกระทะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับผมเยี่ยมเลยนะฮะแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับว่าพิธีกรโอซีแต่ละคนมีใครบ้างเริ่มจากเอ้ยทำไมเอาสปอตไลท์ขึ้นมาบนเวทีทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับหัวหัวเขาล้านนะหัวเขาล้าน
เออคือคือกลัวสปอตไลท์ไม่พอครับเมื่อกี้เออผมก็เลยช่วยประหยัด
เนี่ยแล้วคนดูแถวหน้าเขาแสบตาเนี่ยเห็นไหมเขาต้องยกมือป้องดูอะไรอย่างเงี้ย
ลืมบอกไปให้เตรียมแว่นกันแดดมาด้วย
ครับ
เฮ้ยคุณแชมป์คุณอย่าพุ่งไปเยอะฮะเมื่อกี้พี่โตโน่ทำงี้เลยเจ็บตาอย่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 าพี่ชายผมคุณอย่าไปแตะพี่ชายผมอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
พี่โตโน่ผมไม่กล้าคอมเมนต์เขานะฮะเดี๋ยวเขาจะมากระทืบเอาโอเคเอาล่ะผมแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผมคำปั่นครับหรือว่าแชมป์บอยซี่
เอ้ยมีซาวด้วยมีซาวด้วยเป็นไงล่ะ
ขอบคุณสำหรับซาวครับ
อ่ะถัดมาถัดมา
ต่อมาฮะผมนาวโอซีครับ เอ้นาวครับนาวครับ
ครับผมสวัสดีครับผมณโอซีครับ
เย้
ถัดมาถัดมาแป๊บนึงคนนี้คนนี้ผมขอร้องทุกคนนะครับ เป็นครั้งแรกที่น้องชายผมขึ้นเวทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาแนะนำตัวเนี่ยขอเสียงให้เขานิดนึงนะครับ
อ่า
สวัสดีครับผมเมาส์นัชชานะฮะเรียกสั้นๆนะฮะ เรียกสั้นๆว่าเมาส์เรียกยาวๆนะฮะเมาส์
แล้ว สรุปของของเมาส์อันนี้ถามแทนทุกคนสั้นหรือยาวเมาส์ มันต้องมันต้องมีคนหนึ่งสั้นไม่พี่ก็น้องนี่แหละ ใคร
ยาว
ฮะ
ยาวมา
สั้นไม่สั้นไม่รู้แต่ผมรู้ว่าน้องผมเนี่ยแข็งแรงเท่าฮั่นผมบอกไว้ก่อน
อ่า
บอกไว้เลยบอกไว้เลย
อ่ะถัดมาถัดมาน้องชายน้องชายอ่ะพี่ชายพี่ชาย
ครับเออ ครับผมเออสวัสดีครับผมน้องนิกกี้นะครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับครับเออจริงๆก็ไม่ต้องกรี๊ดดังก็ได้ครับผมสงสารครับเวลาเวลาเขากรี๊ดดังเนี่ยมันเสียงดังกว่าแฟนคลับแกงแกงส้มนะครับ อย่ากรี๊ดผมดังก็ได้ครับสงสารแกงส้มนะครับ
โอเค
ฮะ
นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับพี่ใหญ่สุดนะครับพุทธ โอ ไอ ซี ครับผมสวัสดีครับ
เย้ พี่พุทธพี่พุทธ
สวัสดีฮะ ได้รู้จักพวกเราแล้วนะครับโอ้โหแต่ละคนนี่ก็เคยผ่านวิธีการประกวดมาหมดทุกคนเลยเยอะมาก
เคยผมจะเคยชนะการประกวดมาก่อน
ครับ
ตอนผมประกวดเสร็จใหม่ๆนะครับ
คุณประกวดอะไรฮะ
ประกวดเอ่อ Star Talent ครับหลายคนคงจำไม่ได้เพราะมันเจ๊งไปนานแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนผมจบประกวดใหม่ๆเนี่ยผมเดินเข้าไปห้องนายผมเลยพี่ถาสถาพร
อ่า บอกว่า
พี่ถาครับผม
ว่า
อยากอยากออกซิงเกิลนะครับพี่ถา
อยากอยากออก
อยากออกซิงเกิลครับ
อ่าพี่ถาตอบว่า
พี่ถาอยากออกแนวไหนอะนิกกี้
ครับ
ผมบอก แนวเต้นครับพี่ถา
แนวเต้นด้วยอ่ะ
แนวแนวเต้นร้องด้วยเต้นด้วยพี่ถาบอกประมาณไหนผมก็เลยเต้นให้พี่ถาดู
อ่า
เป็นเป็นยังไงฮะ
อย่ามองตรงนั้นอ่าอย่ามองตรงนั้นอ่า พี่ถาบอกว่าดูแล้วมึงแข็งแรงไม่เท่าท่านมึงอย่าออกเพลงเลย
บั้นท้ายไม่ค่อยดีเหมือนก๊อฟกินบั้นท้าย
ครับ
นี่
ไป
นิกกี้เคยประกวดเวทีมาใช่ไหมฮะนี่เพื่อนผมเหมือนกัน
อ่า ครับ
ไอหัวปลาหมอสีนี่ก็เคยประกวดมาเหมือนกันนะฮะ
ประกวดมาด้วยเหรอครับ
ฮะใช่ครับก็เรียกว่าเป็นหา วี เจนะฮะมันได้อันดับหนึ่งด้วยนะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ย วี เจอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ย
คือคือตอนที่เข้าไปเนี่ยผมก็เข้าไปพร้อมกับนิกกี้เนี่ยแหละครับคือนิกกี้เนี่ยเขาชอบเพลงเต้นแต่ผมเนี่ยจะเป็นแนว
อ่า ครับ
อาร์ แอนด์ บี อ่
อ่า
แนวแนวให้แนว
า
ยังไงแล้วแล้วคุณร้องคุณไปร้องเพลงอะไรให้นายผมฟังครับ
แนวอาร์ แอนด์ บี อ่าเพลงนี้เลยรักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อย่างที่เห็นนะครับว่าการประกวดชนะที่หนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นเสมอไปว่าเราจะมีความสามารถมากกว่าคนอื่นเขา
อ่า
อะไรครับเมาส์บีโอไอจะพูดเหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
พูดว่าอะไรครับ
ตอนผมอยู่ บี โอ วาย เนี่ยผมมีอะไรจะบอกที่จริงเนี่ยมีอยู่ทรงผมหนึ่งผมอยากตัดมากเลย
อะไรครับ นั่นคือทรง
ตรงอะไรครับ
แต่พี่ถาเขาบอกว่าผมหล่อไม่พอตัดไม่ได้
ทรงอะไรครับ
ทรงคชาครับหน้าม้าเต๋อครับ มากเลยแต่มัน ผมหล่อไม่พอครับหล่อไม่ถึงนะ
ฮะ
ทำอะไรได้ไหมหล่อไม่พอแล้วพี่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่ะ
โอเค
ขอโทษด้วยนะครับที่พวกเรานอกเรื่องไปเยอะนะฮะต่อไปจะเป็นพิธีการที่สุดแล้วนะครับเราจะทำการประกาศรางวัลต่อไป
ครับ
เชิญคุณแชมป์ครับ
โอเคครับรางวัลต่อไปที่เราจะประกาศนะฮะชื่อรางวัลว่านะฮะ Chinese Step
เอ
Idol นะครับผม
อไม่มีที่หนึ่งแต่ถึงใจนะฮะมีใครเข้าชิงบ้างไปดูกันเลยครับ
อ่า
ครับ
ครับ